สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ค่ะ บ่ายๆอากาศดีนะคะ ไม่ร้อน ทักทายเปิดตัวด้วยหนุ่มหล่อค่ะ กวักทอง จะให้รูปเลยกันทีเดียว ไม่ให้ขึ้นก่อนเลย <laughs> เริ่มมาเป็น แผนกต้อนรับอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ได้รอที่ชั้น3 เริ่มลงมารอที่บันไดละ เดี๋ยวเพิ่งกินอาหารเปียกไปนะคะ พี่ใหม่เพิ่งมาป้อนอาหารเปียกแล้วก็ทำความสะอาดไป ไปดูตรงนี้กัน มา มา จ๋า นี่อะไร เอ๊ะ อยู่ไหนกัน มาแอบตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะโจลี่ค่ะ ทุกตัวเมื่อกี้ดูกล้องนะคะ วิ่งเล่นอยู่ข้างนอกค่ะ แต่ว่า ตอนอุ๊ย ชนคนนี้ แต่ตอนป้าเดินมานี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทายซิใครเอ่ย เดี๋ยวดูมอง ทำเป็นเหมือนเรามองไม่เห็นเขานะคะ ดูตา ปลาทูนะคะ อีกคนนึงขึ้นไปแอบข้างบน ลงมาทักทายแล้ว เบลล่านะคะ รักกันเหนียวแน่นนะคะ เหมียว <laughs> จริงๆเบลล่าก็อยากให้ปุ๋ยรูปนะคะ อย่างนี้ก็คืออยากให้รูป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอรายงานตัวทุกคนก่อน คนนี้สาวสวย สวัสดีค่ะ แทมมี่อยู่นี่ค่ะ ลงมาหรือยัง ยังนะคะ ยังไม่ได้ลง อยู่ตรงนั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็รอบเช้านะคะ แชมพูกับครีมนวดก็จะออกมาเดินเล่นนะคะ ตั้งแต่ 7 โมงจนถึงประมาณบ่าย 2นะคะ อยู่นู่นนะคะ แต่ป้าไม่ได้มาถ่ายวิดีโอให้นะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ลงเอสอยู่ โอเค ค่ะ มาแล้วหนึ่ง เมีย อุ้ย พรุ่งนี้นะคะ จะมีคนได้กลับบ้านแล้ว ก็จะได้ไปอยู่กับครอบครัวใหม่ที่เหมาะสมนะคะ โอล่านะคะ นี่โอล่าหรือบาระ ป้าเริ่มงง บาระน่าจะอยู่ตรงนู้น นี่โอล่าใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ตอนค่ำๆก็จะได้บ้านแล้วนะคะ โอล่า ไป ดูซิ อ๋อ พี่ใหม่ไม่ได้เปิดหน้าต่างไว้ให้ ไม่ได้เปิดประตูไว้ให้ อ่ะ ป้าเปิดประตูไว้นิดนึงดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตแง้มประตูให้เขานิดนึง จะได้ออกไปเดินเล่น แต่จะเปิดหมดบางทีก็ ฝนนะคะ ฝนมา ครั้งที่แล้วเปิดไว้ เปียกหมดเลย เดี๋ยวนะคะ คนต่อไป สวัสดีค่ะบาลา อยู่ในนี้เหรอ ส่วนตัวอยู่เหรอคะ เงี้ยวค่ะ เงี้ยว จ้า สวัสดีบาระนะคะ บาระนะคะ ก็ยังโดนเพื่อนๆแหย่บ้างนะคะ คือเพื่อนแง้วนิดนึงเขาก็จะไม่สบายใจละ เขาก็จะชอบอยู่ของเขาบนนี้ แต่ว่าเวลาป้ากับลุงมานะคะ เขาก็จะลงไปเล่นด้วยค่ะ จะไปให้ลูบแล้วก็นอน บาระรักมนุษย์นะคะ แต่ว่าก็เลือก favor นิดนึง ถ้าถูกชะตาเขาก็จะรักมากๆ แต่ถ้าทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็โอเค อันนี้สำหรับปุ๋ยนะคะ ถือว่าถูกชะตา อันนี้ลุงเอสกล่าวนะคะ เขาจะยอม แต่กับลุงเอสเขาก็จะให้รูปได้ แต่ว่าไม่นาน โอเค รอก่อนนะ นี่ยังไม่อยากให้ไป เดี๋ยวขอไปหาติ่มซำแป๊บนึง ติ่มซำอยู่ไหนนะ ติ่มซำ เห็นอยู่ตรงโน้น แต่ไม่มีติ่มซำ ติ่มซำอยู่ไหน ติ่มซำอยู่ไหน อ่ะ คนนี้ก็ตามมาให้รูปเดี๋ยว ติ่มซำอยู่ไหน ใครเห็นบ้าง อ่ะ เห็นแล้ว นู่นค่ะ แอบอยู่หลังม่านนะคะ คนติ่มซำนะคะ นู่น นั่งมองอยู่ใต้ม่านเห็นไหมคะ ติ่มซำอยู่นู่นค่ะ อ๋อ ส่วนคนนี้ก็เดี๋ยวค่ะ จ้า โจลี่ อันนี้โจลี่เดินตามป้าแปลว่าอยากขออาหารหรือเปล่าคะ ขออนุญาตนะคะ ซูมกล้องไม่ทัน คนนี้เรียกให้ลูก อ่ะ ค่ะ เดี๋ยวป้าต้องออกไปข้างนอก ลืมเลย ขนเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวนะคะ จ้า รอสักครู่ ติ่มซำย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ สบายใจ อยู่นี่นะคะ ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ ค่ะ ค่ะ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse นะคะ ทุกตัวสบายดีค่ะ พรุ่งนี้จะส่งโอล่าแล้วได้บ้านนะคะ แล้วก็ไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้ค่ะ ไปรับพอตเตอร์กลับมานะคะ จากคลินิก พอตเตอร์เป็นหวัด ไปอยู่ที่คลินิกมาประมาณ 5 วันค่ะ ค่ะ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ค่ะ